มามามา
มาเย็น
ขออนุญาต ลงไปวิทยาทานนะพี่นะหันหลังมาพี่
ไม่ได้น้ำเยอะนะ
นี่ไปทำบุญสักมาด้วยกันปะ ทำบุญสักสามร้อยสิ วัดไหนก็ได้นะ
ค่ะ
ไปชำระหนี้สงฆ์นะ เออบอกอุทิศให้งู งูที่สิงอยู่ในตัวน่ะนะ แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
อยู่หมวกเหล็กเนี่ยหลาน อยู่ที่จอกเหล็กบอกให้ เป็นมาสองปีแล้วค่ะคุณหมอ
สองปีแล้วเหรอ
ค่ะ
ถึงตุลานี่ก็สองปีครับ
แล้วไปหาคุณหมอไปยัง
อ่า
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
เขาสโต๊ก
เป็นสมองตีบข้างขวาครับ
อ๋อ แล้วคุณหมอท่านก็ช่วยแล้วน่ะนะ
ครับ
คือเข้าไปช้า
มาช่วยในด้านอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรีอะนะ อืมอ้าวลองเดินดูพี่ ลงยัง
แต่มือก็ไม่มีแรงแล้ว
อืม เป็นไร ดูขาก่อน นี่ เป็นไง เดินปลอแล้ว ไวขึ้นไหม ไวขึ้นกว่าเดิมไหมตัวพี่อะพี่ชื่ออะไร
ชัยวัฒน์ครับ
พี่ชัยวัฒน์เดินโล่งขึ้นกว่าเดิมไหมคล่องกว่าเดิมไหม
ครับ
เออ เอาแค่ขานะ
ครับ
ศูนย์ถึงร้อยคิดว่าเราเดินคล่องเดินดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ประมาณ แปดสิบนะครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเห็นไหมแสดงว่าเดินคล่องจริงเพราะเขาพูดเอง
มือ มือนี่จะมี
แต่มือ แต่มือมือมันยังกลางได้แป๊บเดียวแล้วตอนนี้มันพอเวลานั้นมันก็จะเนี่ย
มือเกิดจากด้านหลังด้านหลังไหม
ครับ
ทุบหลังหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
ขออนุญาตขออนุญาตใช้เท้าใช้อะไรได้ไหม
ได้ครับ
เออ เอาลุกขึ้นดีกว่า
เต็มที่ครับ
ฉันจะลงโทษเธอ
ลุกได้ไหมครับ
อ่ะกอดอกกอดอก มันเขี้ยวจริงเลยมันเขี้ยว เออ ไปแล้วนะ เบาเตะเบาไม่มีอะไร พอได้นะไม่หนักเท่าไหร่ด้วยนะเตะก้นจะเจ็บอะไรเนี่ย ตรงไหนอีกข้างหลัง ก้มหน่อยพี่ ตรงไหนเออ ตรงนี้ อืมอะไรดี มือนั่นแหละ ได้ดู ลงไหมเดินเลย เวียงมือไปด้วย ยี่เวียงไป
ยกไม่ค่อยขึ้น
เออตัวตรงขึ้นกว่าเดิมไหมเราเดินดูสิตัวเราตรงขึ้นกว่าเดิมไหม เออเป็นไง ชอบไหมเดินตัวตรงนี้ชอบไหม เออ ถูกใจไหม เอาตัวไหนอีกบอก อ้าวขึ้นแล้วดังก๊อกเลยเห็นไหมนะ เห็นไหมเข้าที่แล้วเวียงขึ้นแรงๆเวียงแรงมือเวียงขึ้น
จำจำจำได้
หันหลังกลับไป หันหลังกลับไป
เดี๋ยวนั่ง
เวียงให้เห็นดูอ้าวเวียงเห็นไหม สูงขึ้นบนศีรษะเลยนะ เห็นไหมจากครั้งแรกเวียงแค่ เวียงแค่ เวียงแค่นี้ตอนแรกถูกต้องไหม ใครเห็นบ้างเมื่อกี้เวียงแค่นี้เอ้าโชว์ดิเวียงสูงสุดเลย นี่เวียงเลย นี่เป็นไง
หัวตรง
เวียงให้มันสูงเลยหัวใช้ได้แล้ว
มันยังไม่ตรง มันยังเหมือนยังยึดอยู่แต่มันน่าจะค่อยๆดีขึ้น
นะ เอาเวียงเลยเวียงต่อ เออเห็นไหม นี่ อุ้ยไปทำบุญเท่าไหร่เนี่ย
สาม
วัดวัดไหนก็ได้นะอย่าลืมทำนะอันนี้จะหายไวนะ เอาผมหลังหน่อย
กำลังอะไร
ชอบไหมชอบไหม
อ๋อได้ค่ะ
ชอบไหม
ครับ
ถูกใจไหมมาเดินเดินมาทางไกลถูกใจไหม ฮะ
มาหาที่พึ่งนี่แหละค่ะ
ถูกใจไหมอ่ะพูดสิ อันเนี้ยสำคัญมาก
อ่า
อิ่มจัง ฮะ
ก็ก็
อิ่มจัง
ก็ถือว่าอาการดีขึ้นนะครับจะได้กลับไปดูแลพ่อแม่ได้ต่อ
พูดตามพูด เออ อันนี้
นั่งมา
อ่ะพูดเลยอิ่มจัง
อิ่มจัง
ตังอยู่ครบ
ครับ
<laughs> เออจะได้ไปดูนี่คนกตัญญูนะเนี่ยจะกลับไปดูแลพ่อแม่นะ ถูกใจไหม นี่เราเป็น
น้า
น้าอ๋อ